PC Tractor สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำตาลนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับน้ำตาลก็ต้องมารีวิวรถไถมือสองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้ำตาลจะมาอัปเดตรายการรถไถนะคะ หน้าร้าน วันนี้เมื่อวานนี้อัปเดต เป็นยันมานะคะ ส่วนวันนี้นะคะ น้ำตาลจะมาอัปเดตรายการของคูโบต้านะคะ ว่ามี รุ่นไหนปีไหนราคาไหนกันบ้างนะคะพี่ๆท่านใดนะคะ หากกำลังมองหารถไถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ร้าน PC Tractor นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถาม ผ่านเบอร์โทรได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0816004753 ค่ะ ลูกค้าสามารถใช้เบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้นะคะวิดีโอคอลเพื่อดูสินค้าตัวจริงได้นะคะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชม คันแรกกันเลยกันเลย ขออภัยค่ะ <laughs> พูดเร็วลิ้นพันไปหน่อย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมคันแรกกันเลยค่ะ ไปกันเลย มาที่คันแรกกันเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นคูโบต้านะคะ L4018 SP นะคะ คันนี้มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีดันดินหน้า แล้วก็ผานขนดินด้านหลังนะคะ เดี๋ยวไปดูผานหลังกันค่ะ ผานหลังเป็นผานตราช้างนะคะ DH226E นะคะ Heavy Plus ส่วนด้านหลังนะคะ ก็สภาพแห้งๆ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพล้อหลังใช้งานได้อีก 80-90% ได้เลยนะคะ ส่วนล้อหน้าก็ใช้ได้อีก 60% ได้ค่ะ ส่วนไมล์ชั่วโมงคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,033 ชั่วโมงนะคะ 1,033 ชั่วโมงค่ะ เบาะสภาพดีนะคะ ไม่มีขาด หลังคาก็ไม่มีแตกนะคะ สวยๆเลย คันนี้มีท่อมาให้ด้วยนะคะ สภาพเครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี 66 นะคะ ราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ 405,000 บาทนะคะ 405,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ซื้อไปก็ สามารถลุยงานได้เลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวมาคันที่2กันเลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นคูโบต้า L3218 SP นะคะ 3218 คันนี้มีอุปกรณ์2ชิ้นให้ด้วยนะคะ ก็จะมีผานดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ สภาพด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ระบบไฟก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ใบมีดเต็มทุกใบนะคะ ยางล้อหลังใช้งานได้อีก 70-80% นะคะ ส่วนล้อหน้านะคะ ยางล้อหน้านี่เป็นยางใหม่นะคะ ทางร้านเราใส่ให้ใหม่ ส่วนไมล์ชั่วโมงของคันนี้จะอยู่ที่ 2,341 ชั่วโมงนะคะ 2,341 ชั่วโมงค่ะ สภาพเบาะไม่ขาดนะคะ หลังคาสภาพดีนะคะ ไม่มีแตกนะคะ รถก็เป็นรถสภาพเดิมนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมแล้วก็สีเดิมๆนะคะ ไม่ได้มีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแต่งตรงไหนนะคะ สวยๆเลย มาที่คันต่อไปกันเลยนะคะ อ๋อ ขออภัยลูกค้าค่ะ ลืมแจ้ง คันนี้จดทะเบียนปี 64 นะคะ ราคาของ 32 แรงคันนี้ก็จะอยู่ที่ 265,000 บาทนะคะ 265,000 บาทค่ะ สวยเลย มาต่อกันที่คันที่ 3 นะคะ คันนี้ก็คูโบต้า L4018 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะคะ ไม่ใช่ SP ตัวนี้ก็อุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีผานดันดินหน้านะคะ แล้วก็จะมีผานพรวนดินด้านหลังนะคะ สภาพด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม ผัน ไปเต็มทุกใบนะคะ ระบบไฟก็ใช้งานได้ปกติค่ะ ล้อหลังใช้งานได้อีก 70-80% นะคะ ส่วนล้อหน้าก็เป็นยางใหม่นะคะ เดี๋ยวดูไมล์ชั่วโมงคันนี้กันนะคะ ขออภัยลูกค้านะคะ คันนี้น่าจะถอดแบตออกนะคะ สภาพเบาะก็สภาพดีนะคะ ไม่มีขาดไม่มี รอยขาดตรงไหนนะคะ ส่วนหลังคาก็ไม่มีแตกนะคะ สภาพสมบูรณ์ค่ะ สีเดิมสวยๆเลยนะคะคันนี้ คันนี้จดทะเบียนปี 62 นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 375,000 บาทนะคะ 375,000 บาทค่ะ มาต่อกันที่คันที่ 4 กันเลยนะคะ คันนี้ก็เป็น คูโบต้า L4018 SP นะคะ คันนี้ก็อุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นให้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีผานกันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ ฐานหลังเป็นฐานใหม่นะคะ สภาพด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม PTO เหลือการใช้งานได้อีกเยอะนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพล้อหลังใช้งานได้อีก 60-70% นะคะ ส่วนล้อหน้าก็ จะใช้ได้อยู่อีกสัก 50% เบาะสภาพดีนะคะ หลังคาไม่มีแตกค่ะ เดี๋ยวดูไมล์ชั่วโมงคันนี้กันนะคะ ไมล์ชั่วโมงคันนี้จะอยู่ที่ 2,327 ชั่วโมงนะคะ 2,327 ชั่วโมงค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 64 นะคะ จดทะเบียนปี 64 ราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ 375,000 บาทนะคะ 375,000 บาทค่ะ คันต่อไปกันเลยนะคะ คันสุดท้ายนะคะ คันนี้ก็จะเป็นคูโบต้า L4018 SP ค่ะ คันนี้ก็มีอุปกรณ์ให้ 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็จะมีผานดันดินหน้าค่ะ แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ ผานหลังก็เป็นผานใหม่นะคะ ผานใหม่ของสยามสโตล่านะคะ ส่วนสภาพด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ หลังคาไม่มีแตกนะคะ เบาะไม่มีขาดค่ะ ล้อหลังใช้งานได้อีก 60-70% นะคะ ล้อหน้าก็ใช้ได้อีก 50% ได้นะคะ ส่วนไมล์ชั่วโมงนะคะของคันนี้จะอยู่ที่ 2,089 ชั่วโมงนะคะ 2,089 ชั่วโมงค่ะ สภาพสวยๆทุกคันเลยนะคะ คันนี้ จดทะเบียนปี 65 นะคะคุณลูกค้า จดทะเบียนปี 65 ราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ 375,000 บาทนะคะ 375,000 บาทค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจรถไถมือสองนะคะ ไว้ใช้งานราคาไม่แรงนะคะ ก็สามารถเข้ามา เยี่ยมชมได้นะคะ ที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หรือหากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวก เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วยตนเองนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถาม หรือ แอดไลน์วิดีโอคอลมาดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0816004753 ค่ะ วันนี้น้ำตาลก็มาอัปเดตรายการรถไถของ หน้าร้านของคูโบต้านะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 5 คันนะคะ เดี๋ยววันไหนมีรายการไหนมาอีกนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้ำตาลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หากน้ำตาลพูดผิดพลาด ตรงไหนหรือพูด ผิดพูดถูกหรือพูดไม่ลื่นไหลตรงไหนนะคะ น้ำตาลก็ต้องขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้ำตาลก็ขอจบคลิปการรีวิว อัปเดตคูโบต้า หน้าร้าน PC Tractor ไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันหน้าพบกันใหม่อีกที สวัสดีค่ะ